สวัสดีค่ะ พี่น้องพบกับจัยซังพารวยคือเก่านะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณ แนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายค่ะ ของวันที่ ห้า ตุลาคม หกสี่ เนาะพี่น้องเนาะก่อนคำนวณนะคะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนไปคำนวณวันที่ห้าเนาะพี่น้องไปเบิ่งวันที่สี่ก่อนเนาะค่ะ เขาบอเนาะค่ะเนาะวันที่สี่ตุลานะคะ จะให้เด่นเช้าสองและหนึ่งเนาะพี่น้องบนมาเจ็ดห้าเจ็ดล่างห้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะบล็อกเข่าค่ะ รอบบ่ายนะคะ จะให้เด่นหนึ่งและศูนย์ค่ะพี่น้อง อันนี้สองและหนึ่งว่าได้บนมาสี่แปดเก้าล่างหนึ่งแปดนะคะ เข้าหนึ่งพี่น้อง เข้าหนึ่งเนาะค่ะเนาะศูนย์ศูนย์มาเข่าของรอบเช้าค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเลขสี่ตัวนี้นะคะ สามารถเอ่อเข้าได้เช้าและบ่ายเนาะพี่น้องเนาะค่ะ มาดูของวันที่ห้าตุลาคมน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะห้าตุลานะคะ ใจก็จะเอาผลการออกรางวัลรอบเช้าวันที่สี่ตุลานะคะ มาคำนวณของรอบเช้านะคะ บนเจ็ดห้าเจ็ดล่างห้าศูนย์ค่ะพี่น้องเอามาบวกกันค่ะเจ็ดบวกห้าบวกเจ็ดบวกห้านะคะ ได้ยี่สิบสี่พี่น้องลบหนึ่งเหลือยี่สิบสามลบหนึ่งเหลือยี่สิบสองนะคะ จับสองตัวหลังค่ะพี่น้องจับตัวหลังนะคะ จับตัวหลังนะคะ เด่นรอบเช้านะคะ อยู่ที่สามและสองพี่น้องนิเคอีเช้านะคะ ของวันที่ห้าตุลาอยู่ที่สามและสองนะพี่น้องเนาะมาดูรอบบ่ายนะคะ ผลการออกรางวัลรอบบ่ายสี่ตุลาหกสี่นะคะ บนสี่แปดเก้าล่างหนึ่งแปดนะคะ พี่น้องคะเอามาบวกกันค่ะสี่บวกแปดบวกเก้าบวกหนึ่งบวกแปดนะคะ ได้สามสิบพี่น้องลบหนึ่งเหลือยี่สิบเก้าลบหนึ่งเหลือยี่สิบแปดนะคะ จับตัวท้ายพี่น้องเป็นตัวเด่นนะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่เก้าและแปดพี่น้อง นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งทันบ่ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งบ่ทันพี่น้องก็แคปไปเนาะค่ะเนาะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ พี่น้องเลขเลขสี่ตัวสามารถเช้าและบ่ายได้แล้วแต่พี่น้องชอบเนาะค่ะเนาะแล้วแต่ชอบเนาะค่ะโอ้ยทั้งไทยทั้งลาวบัดที่นี่ แล้วแต่มักเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องค่ะก่อนจบคลิปเหมือนเดิมค่ะคำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้เกยกับเสียวไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ พี่น้องคะขอให้พี่น้องทุกคนโชคดี มีโชค มีชัยสุขสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ